มีข่าวประชาสัมพันธ์2เรื่องนะ เรื่องแรกเลยนะ ปักหมุดเอาไว้เลยนะครับ วันพุธนี้โค้ชบีจะมีสอนฟรีนะ เรื่องเทคนิคในการยิงแอดเบื้องต้น เทคนิคในการตอบแชทให้ไว เทคนิคในการยิงแอดให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ปิดการขายได้ง่ายขึ้น โดยใช้เครื่องมือมาช่วยในการขายของออนไลน์ หลายคนเนี่ยเพิ่งเริ่มต้น เริ่มขายดีแล้ว แต่ยังไม่ขายดีมากพอที่จะจ้างแอดมิน จ้างแอดมินคนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ 15,000 บางคนก็อาจมีความรู้สึกว่าเสียดายที่จะจ้างแอดมินก็พยายามตอบเองโค้ชบีจะสอนวิธีว่าทำยังไงคุณไม่ต้องมีแอดมินเพิ่ม แล้วคุณยังสามารถตอบแชทลูกค้าได้ไวอยู่ และปิดการขายได้ดี และยิงแอดได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นด้วย วันพุธนี้โค้ชบีจะสอนหัวข้อนี้ ยิงแอดให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ตอบแชทได้ไว ปิดการขายได้มากขึ้นสามเรื่องนี้นะ ที่โค้ชบีจะแบ่งปัน ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ ให้ทักเข้ามาหาแอดมินแล้วขอปุ่มกดรับข้อความ ถ้าใครกดปุ่มนี้เนี่ยเวลาโค้ชบี broadcast ไปเนี่ยคุณจะได้รับแจ้งเตือน หรือเวลาโค้ชบีกดปุ่มไลฟ์เนี่ยคุณจะได้รับแจ้งเตือนจากเพจโค้ชบีคุณก็จะได้มาดูไลฟ์ทัน แล้วเวลาโค้ชบีมีโควต้าเรียนฟรี มีคอร์สเปิดใหม่ มี liveสดสอนฟรี หน้าเพจมันจะแจ้งเตือนผ่าน Messenger เรื่องที่ 2 เลยข่าวดีมากเลยโค้ชบีจะเปิดคอร์สที่ 6 แล้ว คอร์สสอนให้คุณทำคอนเทนต์ คุณดูข่าวเปล่า Facebook ประกาศเมื่อวานนี้กำไร Facebook ลดลงมากที่สุดในประวัติการกำไรลดลงนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาขาดทุนนะ หมายความว่าตั้งแต่เขาเปิดบริษัทมา 20 ปีเนี่ย ปีนี้เขากำไรอยู่นะ เป็นหมื่นล้าน เป็นแสนล้านอยู่นะ แต่มันลดลง เพราะอะไรรู้ป่ะ รายได้จากการโฆษณาเขาลดลง โค้ชบีกำลังจะบอกว่า Facebook เนี่ยพยายามจะรีดเงินน่ะจากพวกคุณน่ะจากการยิงแอดให้มากขึ้น สิ่งเดียวเลยนะที่จะทำให้คุณประหยัดค่าแอดหรือจ่ายเงินให้ Facebook ได้น้อยที่สุด คือคุณต้องทำคอนเทนต์ให้โดนให้ได้ครับ แล้วคุณจะไม่ต้องเสียตังค์ยิงแอดเลยแม้แต่บาทเดียว ซึ่งโค้ชบีทดลองมาแล้ว ที่โค้ชบีกำลังทดลอง คือสิ่งที่โค้ชบีจะเอามาสอนในคอร์สใหม่นี้ คอร์สที่ 6 สอนให้คุณทำคอนเทนต์ได้โดยที่คุณเสียเงินยิงแอดน้อยที่สุด และคุณมียอดขาย 1,000 บ้านได้ โดยคอนเทนต์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโพสต์ลงไปใน Facebook ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเป็นรูปภาพเป็นแคปชั่นตัวหนังสือ อะไรก็ตามที่คุณโพสต์ลงไปหน้าเพจคุณอะเรียกคอนเทนต์ทั้งหมด ถ้าคอนเทนต์คุณดีอะนะคุณแทบจะไม่ต้องยิงแอดเลย ก่อนที่โค้ชบีจะเปิดคอร์สอะไรใหม่ๆมาก็ตามเนี่ยนะโค้ชบีต้องทำกับตัวเองก่อน จนได้ผลก่อนแล้วค่อยเอามาสอน อย่างคอร์สยิงแอด100 บ้านโค้ชบีก็ทดลองกับสอนลูกชายตัวเองยิงอย่างนี้อย่างนี้จนได้แล้วโค้ชบีเลยเอามาสอนไอ้ลูกศิษย์หลายคนก็ได้100 บ้านแล้วก็ส่งรีวิวมาให้โค้ชเยอะแยะเลยเต็มหน้าเพจเลยไปดูนะครับไอ้คอร์สที่ 6 นี้ก็เหมือนกันเรื่องสอนให้คุณทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ยังไง หาคอนเทนต์ยังไง ให้คุณน่ะขายได้100 บ้านพันบ้านต่อวัน เพิ่มยอดผู้ติดตามโค้ชบีนะ 30,000 คนภายในระยะเวลา 1 เดือน โดยไม่เสียตังค์สักบาทเดียว ทั้งหมดเนี้ยโค้ชบีเอามาใส่ในคอร์สสอนทำคอนเทนต์นี้แล้วหัวใจมันคือการทำคอนเทนต์ใช้คอนเทนต์นี่แหละเป็นตัวสร้างผู้ติดตาม สร้างรายได้ให้คุณโดยที่คุณยิงแอดน้อยที่สุด แล้วโค้ชบีพิสูจน์มาหลายครั้งแล้วตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้มีหลายเพจโค้ชบีมีแบรนด์เสื้อผ้าด้วยนะแล้วไม่ได้ทดลองเฉพาะเพจโค้ชบีคนเดียวนะทดลองที่เพจคุณอุก็ได้ผลอย่างที่คิด ทดลองที่เพจเสื้อผ้าของตัวเองก็ได้ผลอย่างที่คิด วิธีนี้แหละที่มันจะทำให้พวกคุณน่ะไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้ Facebook เยอะๆอีกต่อไป แล้วมีผู้ติดตามมียอดขายมีรายได้แบบเนี้ยไอ้คอร์สนี้แหละมันคือคอร์สสอนให้คุณน่ะสร้างคอนเทนต์แบบนั้นน่ะเป็น ทำคอนเทนต์แบบนั้นน่ะได้ มีทั้งวิธีคิดเทคนิคแล้วก็มีวิธีการทำมีทั้ง 3 อย่างนี้อยู่ในคอร์สคอร์สเดียว แล้วคุณจะรู้เลยว่าทำแค่นี้จริงๆเหรอโค้ชแค่นี้จริงๆก็สามารถมีรายได้ได้ขนาดนี้คุณตกใจขนาดนั้นเลย ทุกคอร์สที่โค้ชสอนคือทำด้วยตัวเองแล้วสำเร็จแล้วเลยรีบเอามาทำเป็นคอร์สแล้วก็เอามาแบ่งปัน คุณจะต้องว้าวมันมากๆ แค่โพสต์พูดตอนนี้โค้ชยังรู้สึกเลยแบบโอ้โห อยากจะสอนเลยอ่ะใครอยากเรียนพิมพ์มาเลยว่าคอร์ส6ที่จะทำให้คุณน่ะไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ยิงแอด Facebook อาจจะเสียหรือว่าน้อยมากทวนอีกทีนะ วันพุธนี้ตอน1 ทุ่มสอนเรื่องยิงแอดเบื้องต้นยังไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายแบบแม่นๆตรงๆนะ ตอบแชทไวขึ้นไม่ต้องจ้างแอดมินและปิดการขายได้ง่ายขึ้น ยอดโตขึ้นหลายเท่า พุธที่ 4 พฤษภาคมหน้าเพจตอน 1 ทุ่มตรง ประชาสัมพันธ์ไว้เรื่องที่ 2 คือโค้ชบีกำลังจะเปิดคอร์สใหม่ คอร์สสอนให้เราทำคอนเทนต์โดยที่จ่ายตังค์ให้ Facebook น้อยที่สุด สร้างผู้ติดตามได้สร้างยอดขายได้ พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริง Content is the king ฝากติดตามนะคอร์ส6มาแน่ๆครับโค้ชบีเตรียมตัวไว้แล้วครับรับรองว่าเนื้อหามันหยดเยิ้มจริงๆ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์